สิ้นสุดการรอคอย ลูกซองแบบอัปเกรดมาแล้ว ลูกซองมังกรหยกคริสตัลบอกได้เลยโคตรเท่ และอัปเดตใหม่ทอมสันมังกรขาวมาแล้ว มาพร้อมกับชุดสุดแนวในตู้ Lucky Royale ชุดสปาผู้ชายและชุดสปาผู้สาว สิ้นสุดการรอคอยก็อตจิอีโวลังกระดาษมาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber แล้วเราอยู่กับ Garena Free Fire นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของวันหยุดสงกรานต์แล้วนะครับผมก็เริ่มมีอัปเดตใหม่ๆเข้ามาอีกครั้งนะครับรอบนี้มีข่าวหลุดนะครับผมของลูกซองมังกรหยกคริสตัลนะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้ห้ามพลาดนะครับผมและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยววันนี้ไปรับชมกันเลยครับผมเอาละฮะเริ่มที่ ทอมสันกันก่อนนะครับผมซึ่งเป็นทอมสันมังกรทองนะครับตอนนี้เริ่มเข้าในเซิร์ฟหลักนะครับเป็นบางเซิร์ฟแล้วนะครับรูปแบบกิจกรรมนะครับจะเป็นการจั่วไพ่ตัว F นะครับซึ่งหน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมบวกอัตราในการยิงลบ reload นะครับและบวก magazine 2นะครับจะหนักไปทางด้านของแม็กนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากเลยนะครับน่าจะเป็น skin ที่สวยที่สุดแล้วนะครับในทอมสันนะเพราะว่าแบบมันมีมังกรออกมานอกปืนด้วยอ่ะ อย่างเฟี้ยวเนี่ยครับผมโอ้โหดูดิโอ้โหทีแรกนึกว่าแบบไม่มีปานมังกรอะไรนะแต่พอมาจริงแบบว่าโอ้อย่างสวยนะครับสาย SMG บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับผมเก็บตังรอได้เลยนะครับ เอาแล้วครับผมต่อมาว่าด้วยเรื่องของสายฟรีกันบ้างนะครับที่จะเข้ามาในไทยเร็วๆนี้นะครับก็คือกิจกรรมเก็บโทเค็นเข็มขัดนะครับทั้งแดงและน้ำเงินนะครับแลกอะไรนั่นเลยนะครับนี่ครับแลกเข็มขัดแชมเปี้ยนนะครับผมนี่ซึ่งอยู่ในรูปของ airboard นะครับนะครับผมนี่ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้นะว่าเป็น airboard นึกว่าเป็นเข็มขัดนะทีแรกนะโอ้โหโคตรเท่นะครับผมแล้วก็คาดว่าน่าจะแจกนะครับผมเป็นกองศพเวทีมวยนี่ฮะนี่ประมาณนี้พร้อมกับนวมนะครับของฝั่งแดงแล้วก็ฝั่งน้ำเงินนะฮะโอ้โหออกแบบมาโคตรดีนะบอกได้เลยว่ารอบนี้เนี่ยเฟี้ยวมากนะครับผมโอ้โคตรเฟี้ยวต่อไปนะครับผมมาเป็นไม้เบสบอลนะครับผม เป็นไม้เบสบอลสายฟ้านะครับถ้าเราสังเกตดีๆจะมีประจุไฟฟ้าวิ่งอยู่ด้วยนะครับโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับอ่ะและต่อไปนะครับยังมีภาพหลุดนะครับผมของนักรบคาร์บอยนะครับผมแบบใหม่นะครับซึ่งเป็นชุดนะครับผมหลุดออกมาอีกด้วยนะฮะแต่ยังไม่เปิดเผยโมเดลนะครับและในตู้รอยัลนะครับผมก็ Lucky Gold ของต่างประเทศนะครับผมมาแล้วนะครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรสวยนะครับ ในไทยนี้ไม่รู้มาในแบบไหนนะโอ้โหดูดิเป็นชุดสปาผู้ชายนะครับผมโอ้โหนะฮะถ้าเข้ามาก็อาจจะเข้ามาใน Lucky Gold Royal ครั้งหน้าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ นะครับเป็นชุดแบบเนี่ยแว่นเนี่ยเห็นไหมเป็นแตงกวาเลยโอ้โหโคตรเท่นะฮะออกแบบมาดีมากสวยมากนะครับผมโอ้ชุดนี้นะครับถ้ามาให้แลกเป็นในโทเค็น FF ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ก็ต้องรอดูว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมของเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่าเซิร์ฟหลักนี้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะแยกชิ้นส่วนได้นะครับเอาไปใส่รวมกับชุดอื่นได้นะครับต่อไปนะครับผมก็ ไม่น้อยหน้าไปหรือว่าไม่น้อยใจนะครับผม <laughs> สำหรับชุดสปาผู้หญิงนะครับก็มาด้วยนะครับชอบตรงแก้มมันนะครับค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับแล้วก็แอบมีรอยสักนะครับผมอยู่ที่บริเวณขานะครับผม ประมาณนั้นเลยนะครับที่แก้มนี่คือแบบจะมีแตงกวา2อันติดอยู่เลยนะครับ คาดว่าอาจจะเป็นไอเทมฮิตนะครับต่อไปนะครับผมในเซิร์ฟไทยก็ว่าได้นะครับผม <laughs> สำหรับชุดนี้นี่นะครับผมสาวๆน่าจะชอบอย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะมีรอยสักด้วยนะครับผมที่ขานะครับประมาณว่าแบบว่า ไปแช่น้ำออนเซ็นอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมเอาละครับและที่ทุกคนรอคอยนะครับข่าวสำหรับวันนี้เป็นข่าวหลุดออกมาแล้วนะครับ นะครับผมมีชิ้นส่วนมีวิดีโอหลุดออกมาแล้วตอนนี้สำหรับ เจ้าซองนะครับผมซองอะไรนั่นเหรอนะครับก็เป็นซองยาวนะครับผม มังกรหยกคริสตัลนั่นเองนะครับนี่นะฮะมาสักทีนะครับผม ที่หลายคนรอคอยนะครับคือเหมือนแบบวิญญาณมังกรนะครับไปสิงในหยกนะครับก็กลายมาเป็นนี่ครับ AK มังกรหยกไม่ใช่แล้วทุย <laughs> เป็นซองมังกรหยกนั่นเองนะครับ เลเวลหน้าตาก็จะประมาณนี้นะรู้สึกว่าจะดุกว่า AK นะ AK แบบจะเป็นมังกรฟ้าแต่นี้จะแบบดุกว่านะ ดูดิ ประมาณนี้ครับเอฟเฟกต์ยิงเวลาตายนะครับก็ประมาณนี้นะครับและนี่คือท่าเรียก โคตรเท่โอ้โหถ้าเรียกก็เท่แล้วนะครับเอาละครับผมมาถึงจุดพีคของวันนี้นะครับคาดว่าจะเป็น EVO อันต่อไปนะครับที่เข้าวันพรุ่งนี้นะครับก็คือ EVO ก็จิกล่องกระดาษนั่นเองนี่ครับผมนี่มาสักทีนะครับผมนี่ครับอ่ะมาครับมาดู teaser หน่อยโอ้เป็นไง นะครับผู้พัฒนานี่เขาร่างมาใหม่เลยนะก็จิตัวใหม่ถือกำเนิดก็จิลังกระดาษ เป็นไงโคตรเฟี้ยวโอ้โหประกอบร่างยังไงลอนแมนโอ้โห เท่ไหมทุกคน อย่างเท่อะพี่โก้ชอบมากเลยนะครับโอเคนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดยอดของมันนะก็น่าจะมีทั้งหมด4ตัว4ตัวนะครับนี่เป็นไง รู้จักขอนลอยป่ะขอนลอยเวอร์ชัน2โอเค ประมาณนี้ครับ ความลับของมันก็คือถ้าเราจิ้มที่ชุดนะครับจะมีประกายสายฟ้าออกมาด้วยนะฮะนี่เป็นไง น่าสนไหม ก็เข้าไทยแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็น่าจะเป็นกิจกรรมต่อไปนี่แหละนะครับอ่ะดูครับพี่ขอนลอยนะ <laughs> สายฟ้าเข้ามาครับขอนลอยสายฟ้านะครับอ่ะส่วนตัวชุดนะครับผมสามารถแยกได้นะใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับตาม คอนเซปต์ของก็อตจิเดิมนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าแยกหัวแยกตัวได้นะครับผมมาเวอร์ชันนี้เวอร์ชันก่อนนี้จะแยกอะไรไม่ได้อันนี้เป็นม้าลายนะครับผมไม่ใช่ก็อตจินะ <laughs> ม้าลายกล่องกระดาษนะครับอาจจะเป็นก็อตจิม้าลายไงรอบนี้มาเป็นม้าลายนะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับผมมันก็จะแบบว่าอยู่ยังไงหน่อยหน่อยนะ <laughs> ตามสไตล์นะครับต่อไปเป็นเสือนะครับเสือนี่ก็จะมาแบบมาเท่หน่อยนะฮะนี่เป็นไง โอ้โหยังเฟี้ยวนะครับหัวติดไฟด้วยหัวร้อนนะครับผมมาสายหัวร้อนนะอันนี้แบบฮอตฮิตนะครับผม <laughs> หัวร้อนก็มานะครับผมแล้วก็ใส่เป็น แว่นตานะครับผม sunglasses นะแว่นกันแดดนะครับผมเท่ๆเลยนะครับ อย่างเฟี้ยวประมาณนี้ชอบเสือนะแล้วก็ชอบกอจิด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมอีกตัวนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแพนด้าน่ารักนะครับผมไม่ใช่แพนด้าทุยเป็นหมีนะครับผมนะครับผมประมาณนั้นเลยน้องหมีนะครับผมก็จะมีมาเป็นแว่นด้วยนะครับรออะไรล่ะซูมโอ้โหอันแรกก็มาเลยนะครับโอ้ พิมพ์เขียวก็จีลังกระดาษมาแล้วนะฮะ รอบ2อีก มาไหมกด5ไปครับผม ล้วนๆนะครับผมไม่มีอะไรผสมนะครับเซาเบนะครับผู้ชายแห่งเกลือนะ <laughs> ราชาเกลือโอ้ กล่องตัวตลกมาอีกอะไรครับเนี่ยโอ้โห เอ้ารอบ2ได้เฉย ได้ด้วยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดต่ออีกสักทีแล้วกันถ้าไม่ออกคือไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่โก้จะทำคลิปนะครับผมสุ่มในเซิร์ฟไทยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ายังไงนะออกยากออกง่ายนะพอหนุ่มขอนลอยคนนี้นี่เชิดไปหนึ่งทีนี่เป็นไงหล่อเท่นะฮะลีท่อนะ <laughs> เอาแล้วครับผม ต่อไปว่าด้วยเรื่องของกิจกรรมแจกเพชร500เพชรนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับน้องคนนี้นะครับผมเฟรดธวัชชัยเขื่อนคำนะครับผม ก็รับไปเลยนะครับผม500เพชรนะครับผมแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมนะครับสำหรับใครที่อยากได้500เพชรแบบนี้บ้างนะครับต้องทำยังไงนะครับผม กติกามีอยู่ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะนะครับกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดและอย่าลืมคอมเมนต์ UID ในเกมและชื่อใน Facebook ไว้นะครับและมาลุ้นรางวัลในคลิปต่อไปได้เลยครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาประชาชนประชาชีทุกท่านกันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องพี่โก้ไว้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย